ครับสวัสดีครับวันนี้ลุงตี๋ตะวันแดงนะครับจะมาบอกจุดเด่นจุดด้อยของตัวเบอร์ยี่สิบนะครับคอคอสั้นหางกระรอกคือตัวนี้นะครับ ลักษณะเด่นนะครับคือตัวคอสั้นหางกระรอกคือเขาจะเป็นข้าวใต้ใบนะครับแล้วก็ ระแงะถี่นะครับนี่ระแงะเขาถี่นะครับเม็ดยัดเม็ดเขาซ้อนกันเลยนะครับ
อืม
ความสูงอยู่ประมาณเก้าสิบถึงหนึ่งเมตรสิบเซน คือความสมบูรณ์นะครับจะอยู่ประมาณนี้แล้วก็ ทำได้ทุกรอบนะครับแต่รอบที่ได้ผลผลิตดีที่สุดคือเกี่ยวระหว่างเดือนธันวาถึงเดือนมีนานะครับ
ค่ะ
หว่านเดือนธันวาก็ได้ไปเกี่ยวเดือนมีนาอันนี้จะผลผลิตสูงสูงสุดนะครับคือเขาเป็นข้าวที่ชอบอากาศหนาว
อืม ชอบอากาศเย็น
ใช่ แล้วก็ถ้าทำนอกฤดูก็คือเขาจะมีปัญหาเรื่องเชื้อรานิดหน่อยนะครับแต่ไม่เยอะเหมือนกับข้าวทั่วๆไป
ค่ะ
คือตัวนี้นะครับแต่ถ้าจะให้ได้ผลผลิตดีที่สุดคือให้หว่านระหว่างเดือนพฤศจิกาถึงเดือนถึงสิ้นเดือนธันวา จะให้ผลผลิตสูงสุดเลยนะครับ
อืม ค่ะ
ไร่หนึ่งร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบถังบางคนได้หกเจ็ดสิบถังก็มีนะครับ
ค่ะ
ต่อต่อไร่นะครับ อันนี้คือเราทำพันธุ์ข้าวเราก็ต้องรู้ด้วยนะครับว่าเราจะเอาไปลงนาเราช่วงไหนเราจะได้ไม่มีผลเสีย
ก็คือทำให้ถูกช่วงฤดูกาลของเขานะคะผลผลิต
ใช่ครับผมเพราะว่าข้าวพันธุ์นี้เขาชอบอากาศร้อนหรืออากาศหนาวมันจะได้ผลผลิตดีๆฝ่าครับ
จะได้ดี ค่ะ
อืมแล้วอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรนะครับเขาโรคเชื้อราคือเน้นเชื้อราอย่างเดียวนะครับเลือกแมลงก็เหมือนข้าวทั่วๆไป
อืม
คือเราพยายามถ้าทำนอกฤดูก็พยายามป้องกันแมลงไว้ แล้วก็ถ้าทำในช่วงเนี้ยช่วงที่เราเกี่ยวเนี่ย คือพยายามอย่าเร่งฮอร์โมนเยอะถ้าเร่งฮอร์โมนเยอะคนที่เร่งฮอร์โมนเยอะจะมีปัญหาเรื่องราดอกกระถินนะครับ
อืม
แต่ตัวนี้เราปล่อยตามธรรมชาตินะครับเขาก็จะไม่ค่อยมีเรื่องโรค
นี่ค่ะทุกคน ถูกช่วงถูกฤดูนะคะจะได้ผลผลิตเกินไร่เกินนาแน่นอนค่ะ
ครับผม ใช่ครับผมอย่างนี้ก็คือวันนี้เราก็ ไร่หนึ่งเราตีไว้ที่ร้อยร้อยสิบฝานะครับเป็นนาดำนะครับแต่ถ้าเป็นนาหวานเราจะตีอยู่ที่ร้อยสี่สิบถังเลยนะครับ
อืม ค่ะ
เพราะนาหวานมันจะแน่นกว่ากันนะครับ
นี่ค่ะทุกคน เป็นอีกหนึ่งความรู้เล็กๆน้อยๆที่นำมาฝากในวันนี้นะคะ
ครับผม
เคล็ดลับดีๆจาก
ลุงตี๋ตะวันแดงครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ